ลุงว่า น้องโมเขาจะเศร้าไหมอะ ที่ต้องจากไปแบบนั้นนะ น้องเขาควรจะได้มีความสุขนานกว่านี้หน่อยเปล่า
คนที่จากไป อาจจะมีความสุขกว่าเราก็ได้ ดูสภาพแก สภาพฉันสิ คนที่ทุกข์ ก็คือคนที่ยังอยู่ รู้เรื่องในสิ่งที่อยากรู้ กับไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มันต่างกันนะ แล้วคนที่แกรักหายไป แล้วแกไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย มันทุกข์กว่าอีกนะ